170,000 620,000 650,000
อีก5,000เลย 655
ได้บ่เด้55
แม่น โอเคครบ ไป ครบแล้ว ครบแล้วห้ามเลิกไป บ่ได้ เออเถว่ะ ดีบ่ซ้ำฮะ
ก็จะอยากได้
ตัวเดียวบ่
ตัวหนึ่งลายปานใด
ตัวนี้120,000
120,000พุ่นน่ะอันนี้บ่ห้ำโห100,000
ส่งเรียกเอาว่าส่ง ก็จะเสือ
เราจะส่งแล้วถึงเสือ
เอาส่งกันมาส่งให้กระบอกมาพี่
โอ้มีครบอีก
แม่นี่ส่งค่ากระบอกนะ เออนี่เขาดีนะ เออ
วัยรุ่นขนาด
เอาตัวนี้บ่
ที่ชื่อให้ว่าแหละ
ไปซื้อให้
พอดี280,000เลย
บ่รุดเลยบ่
รู้ตัวนี้รู้ตัวละ5,000แล้ว
ฮะ รุดตอนไหน
125,000กับ165,000เด้
ไหนบ่
เอ้าขอไปโรงเรียน
280,000 260,000บ่ได้บ่
เอาเจ็ดเดือน
มีการต่อเจ็ดอีกแลกเงินบาทเท่าไหร่นะเพิ่นให้แลก
บ่ถูก
บอกว่าบ่มีเดี๋ยวไปแลกก่อนเด้อ เท่าไหร่วะ เมื่อวานนี้เพิ่นว่าเท่าไหร่กันนะ เพิ่นว่า
เธอเบิ่งที่อาจารย์ จำ
อันนั้น 658 658บ่แม่น6แม่นแหละ658
658เลย
แม่ว่า658
สี่กับความเมื่อ
เมื่อค่ะ โอ้ เอาขอบคุณงามๆเออ ได้เสื้อเขาส่งแล้ววันนี้โดนๆแดน
สาวสิเรียนนำแม่เนาะ
ๆสาวสิ เอาเลยเด้
เสียแล้วบ่
เอาเลย
เอายังได้ไอ้
242,000 270,000ฮะ 655บ่
50หรือ55
เมื่อวานนี้ยัง58เลย
นี่ยังทันละลูก
จะมาสิโกงร้านนี่แท้
270,000
270,000 655บ่
50เลยนี่ Bán nhiều rồi.
เอาเลยเด้
เอาอยู่ใช่
270,000 570,000 620,000 650,000.
อีก5,000เลย655
Đầy bộ đế hả hả.
แม่น โอเคครบ ไป ครบแล้ว ครบแล้วห้ามเลิกไป มาพี่ละ
พี่มาพี่
เอายางแน่มาเจ้าได้บ่บ่
บ่เอาใครบ่เอา
นี่เด้
เอาให้ตะลาน
เอาร้านเหรอคิดว่าถูกนะฮะ คุณนี่บ่เอาคุณนี่
คิดลูกก่อนใส่เลยว่าบัดนี้ โอ้โห
แสดงว่า
เสือบ่ซัก
แสดงว่าเราเรียกว่า เขาก็สักก่อนนะมอย โอ้เราบ่ได้
เออ
เล่นเผาเลย เขาก็รู้
โทเอิ้นลูกเลยบ่นี่ ว่าร้านเป็นลูก แสดงว่าเฮาก็เฒ่าเติบเลยซะ
เกี่ยวเฮา โอ้เขาเกิดอยู่เด้อ
เนาะ เป็นไง ขายดีไป
ไปไปเลย
มื้ออื่น เออ พาเพิ่นมาซื้อส่งกับเสือ ใจสิรู้สิขาดจะได้ทนก่อนไปเลยเด้อพอกันไหมไปเลยเด้อ
จ้าเดินทางปลอดภัย
เออพอกันไหม โอเค
ใจเลยเลยวันนี้
ใส่เลยเนาะ แนวกินเฮาบ่ซื้อแต่ว่าเนาะ มื้อเจ้าสิเมื่อทางใด
ใช้ว่าซื้อเกิบอยู่ซื่อแล้วบ่
โอ้ข้อยสิไปหาเลาะเบิ่งเกิบนานเห็นบ่
พูดเกิบส้น
ใส่โซนใด
เอ้า
ตาย ซื้อเกิบให้เด็กน้อยๆอ่ะ ซื้อเกิบไปฝากลูกเจ้านาย จะนั่งทาอยู่นี่ก็ได้คันว่าบ่ไป
ปลูกไปแล้วยังกันนี่
ไปซะ ใช้หานใดเขาขายเกิบ
นี่ไง ยังใต้
ย่างไกลเกิบเอาย่างกลับไปกลับมาย่างไกลเกิบ หาเบิ่งเกิบ โทรศัพท์มีแต่เครื่องงามๆบ่ แต่ว่ารุ่นที่บ่เคยเล่น
ยังใกล้เกือบ ที่
น้องเขาก็หาว่าลูกย่างน้ำกลนเล่น
เอายางเนี่ยเอายางเนี่ยเอายางอีกบ่
พี่น้องเขาก็
เอายางตัวมีอีกเลย
สาวอย่างเงี้ย พี่ใช่เฮ้ย
เอายังเด้สาว นี่ได้ยัง
อ๋อ
ใหญ่สุดกันนี่ละ
เกิดเด็กน้อยนะ
ดีเป็นอย่างมั้ง
เออมี
เด้ โลดนี่ก็ได้ดิ
เฮ็ดตา
อันนี้เอาวะ
ที่หลัง หนาวก็ดี
เบิ่งก่อนเด้อขอเบิ่งก่อน โอ้หานเขาคายเกิบ เกิบกับเกิบอะไร
เกิดว่าดีเนี่ยอีก
เออ
คือให้ผู้หญิงบ่ ไม่ได้บ่งามบ่
ถ้าอยากได้ลายการ์ตูน ลายเด็กหน่อยเอลทรงเอลซ่ามัน เจ้ายงเจ้าหญิง
นี่เกลือนี่คือ ในเกลือนี่นั่นนี่
อ๋อมีแต่แบบนี้
เป็น เป็นสาวกับใครนะ
นี่เปอร์เซ็นต์สะ
เออ
ยังบ่อัน แบบเป็นส่วนสูงมันบ่มีเนาะ ลายการ์ตูนนะ
นี่
อืมเออ
นี่
อะไรอ่ะ
แบบมีไฟมีไฟบ่มีบ่
อืม บ่มีเลยมีแต่แบบนี้มันบ่มีไผ
อ๋อแบบมีไฟบ่มีเนาะ
เขาบ่ได้เฮ็ดมา
เขาบ่ได้เฮ็ดมา
เฮ็ดมามันก็เอามามันก็แพ้
อ๋อ
เอาบ่
28บ่มีบ่
ใหญ่สุดแล้ว
อันนี้ใหญ่สุดเลยนะ
ว่า
มีสะดวกไงช่วยแม่สิ
26 มีแต่บนเดียวบ่
ใช่ครับนี่ห้องเดียวนะ นี่มองเทิงครับมีอีกแน่หางมันน้อยนะ
อ๋อขอบใจเด้อไป ลองไปเบิ่งก่อน อันนี้เขาเก่า ตัวนี้ก็น่าสิได้อยู่มั้ง คงสิได้ แต่เพิ่นอยากได้แบบ
แพงแม่นได้
บ่น้องลูกเจ้านาย ซื้อไปฝากลูกเจ้านายเด้นี่ อันนี้ก็น่ารักเด้แต่เพิ่นมักสีม่วงสีชมพู นี่อันนี้น่าสิงาม34ใหญ่โพดนะ
ไปนะ
อันนี้นี่งาม คู่นี้นี่งามสเก๋า รองเท้าเจ้าหญิง
เกิดบ่ ให้ใส่
ลูกใส่
คนจักปีเลย
5 ปี
5 ปีใส่ได้อยู่ดอกตอนนี้
เนาะ เดี๋ยวลองหาเบิ่งอีกแบบหนึ่งคันมักอีกแบบหนึ่ง ไปเบิ่งอยากได้เป็นไฟกระพริบกระพริบอ่ะ เพราะว่าเขาจำได้ว่าเขาลงไปเวียงนั่นเดี๋ยวเขาไปเฮ็ดบัตรเขาหั่นเขาไปซื้อมาให้มันน้อยกว่าตีนเพื่อน เพิ่นก็ได้เครียดเพิ่นบอกว่า ถ้าไปลาวอีกเทื่อหน้าซื้อมาฝากให้เด้อเพิ่น เดี๋ยวสิรอหาเบิ่งให้ว่าซะ โอ้ยของขาย มีแต่หานขายเนาะ หานคนซื้อแถบบ่มี เออ อันนี้ก็เกิบอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็หานขายเกิบ โอ้
ไหนยังไงเอ่ย
หาเบิ่งเกิบเล็กหน่อย เออ นี่น่าสิงามเฮ้ย ตัวหน่อยอีกปะ เออสับกะโอ
อันนี้มันมีหัวเกิดอีแท้
ตาหักอยู่แบบ สีม่วงนี่นะมันมักสีม่วงแต่เสียดายมันบ่มีไฟ
คือได้เกือบชั่วโมงอยู่บ่
เท่าไหร่วะ
คือได้จะได้
อันนี้มี28บ่27 28บ่27นะ
ข้าวเหรอวะ
มันมีแต่หลุนตัวนี้แหละ มันหลุนสิมี
สีแดงๆนี่วะ
โดย
สีม่วงบ่มีนะ
บ่
สีชมพูเด้ซะ
นี่บ่ เห็นนี่บ่
คือ
34
ฮะ
ตัวน้อยๆ น้อย
ที่กลัวนี่บ่ น้อยที่มันหวาน
3 คันรุ่นจั่งซี้นี่สิมี
ใส่ เอาใส่สัก เบิ่งเบิ่งลองเบิ่ง
ตุดแบบนี้นะ
เออ
อ้าวมันถึกเบื้องเลยพี่
27หันใด
โดย
มีบ่
มี
น้อยจังเลย
คิวแบบนี้ 27เรามีเลยเนาะ
มากบ่ ตัวไหน
แกะถุงใหม่แล้วเนาะ
บ่มากกว่าเอาตัวไหน
ฝั่งนั้นมีบ่
แกถุงใหม่ มีบ่
มีเดี๋ยวค่ะ
สีดำบ่
ลองเบิ่งดูนะ
โอ้มักสีเขียวพุ่น เขียวได้ใจพอจะอันนี้ พี่ มักสีเขียวพี่
งามมาเลยเนาะ ตะโมติมี
เอาบ่นี่
<laughs> เกิบนี่ก็งามโพดเกิบเล็กหน่อยก็ได้
นี่แบบเบอร์เดียวกัน
เหมาะกันแน่
แจ๊ดขนาดเว้ย
สีแจ๋ดๆในบ้านเฮาขี้ฝุ่นมันหลาย
ไปเบิ่ง
ให้มันถึกเบื้องเด้อ หูอยู่ถึกเบื้องหั่น
โอ้งามเลย โอ้คุณน่ะ
บนห้องอยากไป
คัก
คู่เท่าไหร่นี่
เอาให้ละ
คู่เท่าไหร่นี่55โอ้ย
โอ้งามเฮ้ยสีเขียวงาม
โอ้เปลี่ยนตัวเอาตัวใหม่เอาตัวเก่าเลย50นะ